สวัสดีครับ พบกับช่อง front Gay ray Channel วันนี้นะคะฟอนก็จะมา unbox อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา unbox ของวง Blackpink ซึ่งจะเป็นของน้องลิซ่านะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะ นี่ข้างในกล่องมีแค่นี้เลย กล่องเปล่า ไม่มี นี่นะคะ ก็จะมาแกะกันเลยจริงๆก็จะเป็นเสื้อนะคะ hoodie เรามาลุ้นการ์ดกันนะครับ ว่าเราจะได้การ์ดซ้ำทั้งหมดกี่ใบ เจเดอันนี้ได้เป็นน้องใส่ lalisa มอนโนบอนไม่ได้รัดการ์ด rare เลยจ้ะ หมดเป็นหมื่นไม่ได้การ์ด rare เศร้านะ เศร้าใจอยู่ แต่เราได้เสื้อ นี่นะครับผม ข้างในก็จะเป็น นี่แหละลิซ่าข้างในจะเป็น เฮ้ย เฮ้ย เธอเราเข้าใจว่ามันเป็นลายมัดย้อมเว้ย จริงๆนะ เนี่ย ฉันที่ฉันสั่งอ่ะ ฉันเข้าใจว่ามันคือมัดย้อมไหมเธอ แต่จริงๆมันไม่ใช่มัดย้อมนะ คือ texture ผ้าคือหนักมากอะจริงๆ หนักมาก ผ้าหนาอันนี้น่าจะเป็นการแปะเอาอะน่าจะนะ เนี่ย L ตัว L ที่มีเหมือนเป็นวิบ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 ฉันจะดูก่อนว่าแปะใช่ไหมเจอเขาแปะเอาอีข้างหน้าเนี่ยเขาแปะเอาเพราะข้างในไม่มีอะไร แล้วก็ให้ดูป้าย ป้ายก็เขียนว่าลิซ่านะครับนี่ลิซ่าข้างในมีอะไรด้วยอ่ะ ไม่มี ไม่มีอะไร นี่นะครับ เสื้อ hoodie ซึ่งตัวใหญ่ เราใส่ไซส์ใหญ่ เราสั่งไซส์ใหญ่สุด ก็คือไซส์ L นี่ไซส์ L นะ ทุกคนก็คือใหญ่มาก ราคาของน้องนะก็คือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท รวม แวต รวมอะไรก็ สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ก็เกือบ สองพันหกร้อย เท่ากับว่าตัวนี้เกือบ สองพันหกร้อย นะ ซึ่งสวยอ่ะ ก็สวยนะ จริงๆก็อยากได้สีชมพูขาวนะ แต่ว่ากดไม่ทัน เฮ้อ สวยนะ ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ จะใส่แต่ว่าถ้าใส่ไปเที่ยวน่าจะไม่โอเค หมายถึงว่าใส่ไปในที่ไม่ใช่อากาศหนาวอ่ะเฮ้ย ดีอยู่นะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ เออ อันนี้ก็ดีแล้วอะโอเคนะครับ ซึ่งอันนี้ฟอนก็มาเปิดเป็น มันชิ้นสุดท้ายแต่มันไม่ท้ายสุดไง เข้าใจไหม เพราะว่าของอัลบั้มน้องอ่ะ มันเหลืออยู่หนึ่งอย่างอ่ะ ที่ยังไม่มา ซึ่งกำหนดการของเขาก็คือเดือนกุมภา ซึ่งฟอนว่าฟอนจะไม่รอแหละ ก็คือไม่รอเปิดพร้อมกันนะฟอนจะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟอนด้วยนะครับ เดี๋ยวฟอนจะมารีวิวให้ดูนะ ว่า ที่ฟอนสั่งของน้องลิซ่าทั้งหมด มีอะไรบ้าง แล้วเป็นเงินเท่าไหร่ โอเคครับ บ๊ายบาย